หยิบของเลยหยิบของยังเอาหยิบอ่ะ
หยิบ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 
โอ้โหหยิบของแล้วเราไปสองคนเลยนะ
เอาเอาเอาไปให้ เอา แล้วบอทไม่เอาด้วยอ่ะ
เดี๋ยวเฮียเลยเดินชิลเลยไป
เอาโยนโยนไปก่อนไป
ไปไกลเดินไกลซะด้วย
แหมไม่ถือเลยยืนเท่ซะด้วย
อยู่อยู่ไปข้างใต้ดิ
ไหนเอาเอาไว้ทำไมอ่ะ
เพื่อนเป็นคนมาหยิบไป
ไม่ให้แอบไว้เหรอ
ไม่รู้อ่ะ เพื่อนเป็นคนมาหยิบไป
นี่มันให้เอาไปวางไหนวะ อ๋อไว้ใต้โต๊ะใช่ปะ
ถูกถูกด้วย
ถูกด้วย
ถูกอ่ะ ก็คุยทำไม
ไม่เอาไว้วางบนโต๊ะดิ ให้วางบนโต๊ะดิ <laughs> ไว้ใต้โต๊ะ แอบจะแอบใคร
เขาเหมือนเขามาหยิบไงเหมือนถูกกันนะ
เออเรียบร้อย ยังไงต่อ
ไม่รู้ เอาแผนซีแล้ว
เฮ้โทรศัพท์
เขาสามารถ
โอ้ยคุณคุณเนี่ยเหมือนเหมือนที่เราไปขโมยเลยโทรศัพท์ ฮัลโหลครับ เอา โอเค
อ๋อรู้เรื่อง
อ๋อมันบอกว่าอะไรรู้เรื่องคือบอกว่าอะไร เมื่อเมื่อกี้มันบอกว่าอะไรฮะ
กูถามเมืองมึงเรารู้เรื่องเหรอบอกโอเคที่อะไร
อ๋อ ไม่รู้เรื่อง
เอาไง
เนี่ยมาฟังนี่มันพูดอะไรวะ
ไหน
เอ๊ะ เครื่องบิน
เฮ้ยเราอะ
ไม่รู้ดิ
พวกมันอะ
ใส่ชุดซัมเท่เลยนะสเท่เลยนะอุ้ย ไว้ข้างบนเหรออ๋อโยนโยนขึ้นไปใช่ปะ ฟิวใช่วะเนี่ยเออใช่ใช่ใช่ ถ้าโยนเลยนะ ไปไม่ถึงเอ้าอะไรเนี่ย
อ๋อ ให้เงินมาให้เงินเอาเงินไปส่งใช่ป่ะ
ใช่เหรอ อ๋อมันขายอย่างนี้เลยเหรอ อ๋อขายเอ้าแล้วใครปิดประตูอะรถไฟ
ไปข้างหน้าไปข้างหน้า
อีกตัวอีกตัวอยู่ไหน
ไป
อ๋อไปข้างหน้าวะ เอ้าเราไม่กลับรถตู้เราอ่ะ อันนี้แอบขายของนะใครใครใครมาซื้อวะ เตลปะเนี่ย
มีตำรวจนะไม่ไม่ไม่ถือปืนขนาดนี้แต่ลงคาเตล
เรียบร้อย พี่เก็บมาแล้ว เราไม่สนครับเราจะวิ่งโอ้แล้วเกาะไม่ถึกด้วย <laughs> ลืมตัวเอ้ยนิดเดียวเอง
ว่ามันได้ อี พี เดียวอะ
เอ๊ะ ใน รวมเลยรวบเลยรวบรวบสอง เหลือสองอะเหลือสอง
จะมีทำไมวะไม่ให้กูแบบนั่งรถมาไปช้างรถแป๊บเดียวเหรอ
<laughs> เปลี่ยนรถหลายคันเหลือเกิน
ไม่มึงจัดนั่งรถให้มาแล้วก็มาซื้อขายเหี้ย
นั่นดิ
อืม เดี๋ยว
ใช่เหรอเตียวเหรอ <laughs> เอาดี steal item เออเออใช่ใช่ เอาไงครับ ตัดแล้วเหรอ มีไอ้นี่มีกล้องไหมเนี่ย
มาดิ
โอ้ยเจ็บอ๋อไม่เจ็บเฮ้ยเฮ้ยตรงนี้มีดีนะไม่มีคนนะนึกว่าเป็นผนัง
ไม่มี
ไม่มีครับไม่มีโอ้ข้างล่าง
คนไม่มี มีปะ
ข้างล่าง
ไม่มีคนมีคน
ดูวิวนั่นสิ ขอดูวิวกันนะ อู้ ที่ที่ไหนวะเนี่ย บางแสนไหมเนี่ย
มาก็แสนอะมาก็แสน
พัทยา ไม่ใช่
มีกล้องมาไว้ที่อ่ะ กินเบียร์แล้วกันหิวคอแห้ง
ถ้าตีตีตีเบียร์แตกจะอะไรปะวะ ตี
ไม่แตก
ที่บนโต๊ะ เอ้ยทำไมเสียงสะท้อนอ่ะ
กินไข่ทอน ไม่ได้กิน
เสียง ไม่ใช่เสียงสะท้อนไอ้หนุ่ม เฮ้ยกล้อง
กูมีอย่างคนเดียวอ่ะ นะตอนนี้
ตืดๆเอามาร์กไม่ได้
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วไอ้นัทหลังมึงหลังมึง
เอากล้องเห็นเหรอเห็นปะวะ
ยามไอ้สัตว์
กล้องมันเห็นแล้วอ่ะ ไม่ทันกล้องแจ้งแล้ว เราต้องเริ่มใหม่กันแล้วเพื่อน
ต่อวะต่อวะ กูอยากคนเดียวอ่ะจริง
ต้องตัดตัดช่วงช่วงนี้ตัดออก <laughs> ช่วงช่วงนี้ตัดออก fail fail ตัดออก ไปไปวิ่งวิ่งวิ่งเลยวิ่งเลย ไม่ใช่มันเอา
เลยเหรอ
เอากล้องมานี่นะ อึ๊บ
แป๊บนะ
ไหน
ทำไมเราไม่ลงเลยดีวะ
ทำไม
แต่ทำเหี้ยอะไร
<laughs> เออตัดตัดทำไมวะ อยากใช้วิชา
เออยืนนิ่งไงท่านตีน
อยากใช้วิชา
ไปก็ยืนนิ่ง
เฮ้ยมีทางทางนี้เข้าได้อะไม่ลองดูก่อนนะข้างบนเนี่ย
แต่ว่า
เนี่ย เนี่ยมีกล้องเนี่ยยิงกล้องแล้วก็เข้าอ่ะ เฮ้ยยิงยิงก่อน เออกระจกกระจกฝ้า กระจกฝ้านิดหน่อยไม่เป็นไรหรอก <laughs> แต่ยิงอีกนิดหน่อยนี่เดินเข้าได้ไม่ต้องพลิกล็อกนะ จะเอ๋
ต้องจ่อประตูต้องจ่อ
เฮ้ยมันมีต้องใช้คีย์การ์ดป่ะมีป่ะ
เฮ้ยคนคน
โอเคโอเค
ไว้ที่เนี่ย
อุ้ยขโมยเครื่องดนตรีป่ะเนี่ยอยากได้
มาหาห้องห้องนั้นหน่อยดิ
กระเป๋าโอ้ยมันมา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 ป่ะไม่มาไม่มา
มา มาหาห้องตอนนี้มีห้องเนี้ย
เฮ้ยมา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 
ไม่มีไม่มีก็ใส่ไปเลย
มาจริงยิงยิง <laughs> ง้างง้าง ไอ้นี่ง้าง ง้างมีดแล้วอะ
ได้ลำได้ลำ
เฮ้ยหลังหลังหลังไอ้ห้องนั้นอะมีมีไฟอะเอ้ยมันทะลุทะลุผนังว่ะ เอาไปก่อนเอาไปก่อน เฮ้ยมาอีกตัวมาอีกตัวซ้าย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  เฮ้ยมันเห็นใครวะ
มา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 
เห็นใครวะ มาอีกมามาอีก
เข้ามาใส่เข้ามา
อุ้ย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 มาแล้วมาแล้วตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ <laughs> โอ้ยอีกตัวนึง ตัวไหนกันแน่เนี่ยขอตัวนี้แล้วกัน
ตัวไหนมันตัวไหนเนี่ย
<laughs> ตัวเอาเอาตัวริมประตูเนี่ยหัวทางประตูเลย <laughs> เก็บ เก็บไว้ไหนดีวะ ไปหลังหลังเก้าอี้นี่ไปหลังโต๊ะนี่ นี่ใต้โต๊ะนี่
มีคนมามีคนเห็นมั้ย
ไม่มีมันไม่มีใครอยู่ในห้องนี้หรอก
พอดี
เอ้ยมันไม่เข้าอ่ะ เอ้ยไม่ใช่ ฮึบ ฮึบ ช่างมัน
กูเก็บถุงกูเก็บถุง เอาข้างบนมากเอาเอาชัวร์ เดี๋ยวลงตึกแม่งอะไรวะนะ
ฮะ
เดี๋ยวลงตึกวะ
โหโยนลงตึกเลยเหรอได้เหรอวะ
เฮ้ยสัตว์อะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ยใครเห็นโอ้ยกล้องวะเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
คนคนวะ โหแล้วกล้องจบถ้ากล้องคือจบเลยแล้วมันขึ้นมาเหรอวะ
เออเดี๋ยวที่
เกินไป ต้องเอาศพมาทิ้งแล้วล่ะ <laughs> เอาศพมาทิ้งดีกว่า
เออ
มีกี่คนเนี่ยเราเราฆ่าไปกี่คนแล้วเนี่ย
สี่แล้วห้า
สี่
เก็บเก็บไว้ครับ
เกี่ยวอะไรแป๊บนึงแป๊บนึง ทิ้งได้ปะ
ไม่ได้แล้วไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้เอาแล้วไง ว่าเดี๋ยวนี้
ต้องหมกหมกศพแล้ว
ไว้ไว้ข้างบนดีกว่าวะที่เพื่อนเราอยู่อะ
ไว้กับเพื่อนไว้กับเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ตัวไม่ตัว
เห็นแล้ว ยิงยิงยิง โอ้โหเยอะเยอะจัดเยอะจัด <laughs> ยังเก็บศพที่เหลือไม่หมดเลย
กลางกล่องเลยกลางกล่องเลย หมดละ
<laughs> ไอ้กล่องนั้นเก็บหมดยัง
ยังมึงเก็บยังยังอ่ะ
เก็บไปอันหนึ่งน่ะยังเหลืออยู่ยังได้อยู่อีกอันหนึ่ง
เอ้ยอะไรวะ
อะไรเนี่ย alarm trap breaker operator
มาโยนโยนถุงมาโยนถุงมามึงอ่ะ โยนถุงมา เอ้า อะไรเหรอ
ไม่ได้แล้วเลยแล้ว
อะไรวะ
ไปแล้ว
ทำไมอ่ะ
โอเค the server room
จะหมดเวลายังไงยังไงเป้าหมายต่อไปยังไง
เพราะอะไรวะ
อะไร
server room อยู่ไหนวะ นี่ปะวะ
มันปิดสัญญาณเปล่า
ไม่รู้พี่พี่ใส่แล้วพี่ไถเลย
โอ้โหตำรวจเต็มเลยตำรวจเต็มข้างบนเลย
ปิดสัญญาณไม่ทันแล้วล่ะ ใจเย็นครับพี่น้อง ใจเย็นครับโอ้ยผมเจ็บผมเจ็บอย่าทำผมอืออือ
ทำอะไรผิดวะ
อือ
เราชอบเป็นอย่างงี้วะมัน
อือ
เราเราพลาดที่อะไรวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ขออย่างน้อยเลยเตรียมมา
ตอบวอตอบวอเยอะไปไงวะ พูดพูดมากไปเปล่า
เออ น่าใส่เสียงเดียวกันหมดนะสามสามที่บอก
<laughs> เสียงเดียวเสียงเหมือนกันหมดเลย โอ้ยไปก่อนโอ้ย เกาะเกาะหมด
อุ้ย
ต้องถืออาวุธคู่กายแล้วโอ้โหสี่ตัว สี่ตัว
ปืนโคตรดีปืนโคตรดี
เอ้ยเอ้ยซ้ายซ้ายโอ้ย โอ้ตัวโล่ด้วย
เมื่อลูกน้องไปคนนึงอะ
เรามันเราไม่มีคำว่าลูกน้องเว้ยเรามีแต่คำว่า เพื่อนเว้ย
แม่จะหลอกทำคุยอะไรเยอะ ท่านไป
<laughs> ไปดิ
นี่ก็กล้องจออยู่นี้สัตว์เอ้ย
ไหนไหน
อยู่กับกูเนี่ยเก้าอี้กูเนี่ยเก้าอี้เราทิ้งศพอ่ะ
ใช่เหรอไหนอะ
เออกูไม่เห็นเนี่ย
ไหนไหน ตรงไหนวะ
ไม่เห็นใช่หรอวะ
ไหนอะ
ไอ้มีห้องนึงยังไม่เจาะเลยเนี่ยกูดูอยู่เนี่ย
ดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่
เนี่ย นี่ไงไอ้สัตว์หลังนี่ นี่ดูกล้องวงจรเนี่ย
เอา เอา
ดูดิมีมีมีห้องหนึ่งที่ที่ยังที่ยังไม่นั่นยังไม่เจาะห้องเจาะมั้ง
เจาะอะไร อ๋อใช่ใช่อยู่ข้างบนนี้อยู่นี่ไม่ใช่เหรอนี่เอ้ยไม่ใช่วะ เดี๋ยวเดี๋ยวห้องห้องนั้นห้องนั้นไม่ได้เจาะห้องนั้นเครื่องพังเครื่องพัง ลงไหนวะเนี่ยลงไหนวะเนี่ย ลงไหนวะเนี่ย เอ้า โอ้ยเจ็บแสบเจ็บแสบ นี่ ฆ่าแบบเงียบๆ ไปไปวิ่งผ่านไป โอ้โหเป็นเป้านิ่งเป็นเป้านิ่ง เฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเยอะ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 มีกี่นัดวะเนี่ยปืนเนี่ย ขอใส่กระสุนก่อนละกัน โอเค อีกหกสิบสี่วิ เดี๋ยววิ่งหาห้องอื่นรอ หาของรอ หิวหิวเงิน อะไรเนี่ยแอบอะไรใต้บันไดเนี่ย อุ้ยขึ้นมาเจอพอดีเลยแจ็คพอต เฮ้ยมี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 กล้องมีกล้องไม่ใช่กล้องดีกว่า อะไรครับเนี่ย ขโมยก็ไม่ได้
พังแล้วนะ
เครื่องบนเข้าเครื่องบนด้วย นี่แน่โอ้ยโคตรแรง นี่แน่
อ้าวอัพโหลดไฟล์อะไรไม่รู้
อีกสามสิบวิ เครื่องพังอีกแล้ว
นี่กูเจอห้องแล้ว
อัปเกรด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  เฮ้ยข้างบนเสีย เอ้ยไม่ใช่นี่หว่ามันมันถุงศพนี่หว่านั้น
โอเคเจอ
เปิดได้แล้วเปิดได้แล้วห้องนี้เปิดได้แล้ว ปึ๊บไม่มีอะไรเลยวะ เพื่ออะไรเนี่ย
ใช่เหรอ
ไม่มีอะไรเลย
หรือว่ามันให้หาห้องเดียวอะ
ใช่หาหาอีกห้อง
ไม่กูกูกูเจอห้องแล้วที่อัพโหลดไฟล์อะกูเจอมาแล้ว
หาอีกห้อง
ห้องบนอะ มันเลย
ให้ทำอะไรวะเนี่ยห้องเนี้ย
อัพโหลดไฟล์มามาห้องกูก็ได้ ห้องห้องน้ำ
อุ้ยกระสุนเต็มเลยอะ
แม่เออเลยด้วย เอ้ยขอข้างล่างมาทำไมอะ
นานซะด้วย หืม
ข้างล่างพัง
เรียบร้อย โอ้ตรงนี้ก็มีกล้องนี่ ไฟฟ้าไฟฟ้า
โอ้ย อยากคิดให้เฮีย
เปิดแล้ว บนก็มีนี่หว่า นี่แน่ เฮ้ยข้างล่างพังอีกแล้ว โอบาลากาวิ่งลงตรงไหนวะ
โอ้ยไฟ
เฮ้ยจับ เอ้ยฟันไม่โดนฟันไม่โดนเอาระเบิดไปกิน โอ้ยอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย อะไรกันเนี่ยอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย โอ้ข้างล่างมีเป็น กองแพเลยวะกองทัพเลยวะ คิลเลอร์ คาราโอเกะ ขอร้องอย่าหยุดเต้น เฮ้ยอันแน่ออกมาแล้วก็แอบเป็นไรเนี่ย
เสร็จยังห้องล่างเสร็จยัง
ยังยัง สี่สิบวิ
เฮ้ย
เฮ้ยพังอีกแล้วโอ้โหอะไรวะ
ปิดไฟเอ้ยเปิดไฟหน่อยดินะ
ใครยิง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 
เปิดไฟหน่อย
ไม่จ่ายค่าไฟวะ
ได้
เฮ้ยไม่ใช่ ใส่ศูนย์อยู่รีบมาไหนรีบมาไปไหน สิบห้าวิ
อะไรนะ
สิบห้า โอ้โห แปรงฟันแล้วครับ
อะไร ผมไม่สบาย
อ๋อ ฮ่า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  เฮ้ย เหมือนเดิมเลยมีแต่เอกสารวะ
แล้วห้องนี้ถูกแล้วห้องนี้กูอยู่อะ ไปคุมไฟดิไปคุมไฟไว้แล้ว
เอา แล้วจะเปิดทำไมวะเนี่ย
ก็ไม่รู้ไอ้ไม่รู้ไอ้เหี้ยเปิดมาห้องเดียวเจอคุมไฟไปดินะ
เปิดไฟแล้วเอ้ยโอ้โหอันนี้ปิดไฟมา
คุมไฟไปเลยนะ
ตัวการในตัวการไอหมวกดำ
คุมคุมมาเลยคุมมาเลย
ไม่มันมันมันสุ่มไปเรื่อยๆมันไม่ใช่ที่เดิมตลอด
ใช่เหรอไม่ไหนที่
เออ มีหลายที่ที่ปิดไฟอะน่าจะที่สุดท้ายแหละมันสามรอบแล้วอะ
แล้วมันปิดไฟ
ใกล้เสร็จแล้วนี่
ไอ้เหี้ยทำอะไรพี่
เออนั่นแหละใกล้แล้ว ไปไหนวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยปึ๊บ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  ขอปืนพกบ้าง ไม่โดนเลยวะไม่โดนเลยวะทำทำไมทำทำไม เฮ้ย headshot headshot ยิงทะลุไม่ได้เหรอ เฮ้ยจุ๊บโอ้โห มันออกมาตีเลยมันออกมาตีเลยโอ้ help me help me
ไปดับอีกแล้วไปดับอีกแล้วไปดับอีกแล้ว
โอ้ โคตรเยอะโคตรเยอะ ไปแล้ววิ่งนักวิ่งนักวิ่ง นักวิ่ง ชีต้าคือนักวิ่ง จระเข้คือนักว่ายน้ำ ไก่ นักเก็ต
อะไรวะน่าดับอีกแล้วเฮ้ย
<laughs> นักเก็ตอะไรวะดาวอีกแล้วมึงวิ่งมา
มาลูกน้องไปคุมไหมเอาน้องไปคุมไหม
เอาที่เดิมมาอย่างงี้ นี่ขยันเหรอขยันปิดไฟเหรอขยันปิดไฟเหรอ ขยันปิดไฟเหรอเฮ้ย เฮ้ย มันมีจุกหลบจุกหลบโดดหลบได้ไหมเนี่ยโดดหลบก็ตกตึกแล้ว เฮ้ยโอ้โหอะไรยิงเหรอ เฮ้ยมันปิดไฟแล้วเออไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ นิสัยนิสัย ไม่โดนเลยเว้ย sniper วะน่ะ แอบหลังกระจก
ไอ้เหี้ยก็ปิดจ้างไป
ปิดอีกแล้ว ต่อหน้าต่อตา เฮ้ยเครื่องบินมาว่ะ เครื่องบินใครวะน่ะตำรวจ
มีน้าเนี่ยคือเป็นอ่ะ
มีมีมือปืนบนเครื่องบินมั้ยวะ เฮ้ยจะอะจะ
ไม่มีโป
เฮ้ย สับ ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนนี่ไงล่ะ headshot ไปดี แรงจริง นี่ โคตรแม่น
มันยังแบบศิลปะไว้เนี่ย
เอาตรงนี้อีกแล้ว
เฮ้ย ไฟไฟ
โอ้โหมีย่องมีย่องมีย่อง เฮ้ยเจออะไรไม่รู้อ่ะ เอ้า
ไฟดับเฮ้ย
เก็บมาแล้วอ่ะ
ไฟดับไฟดับ
เก็บอะไรไม่รู้อ่ะ กี่วิเนี่ย
ร้อย
โอ้เจอคีย์การ์ดแล้วโอ้โห ไม่ทันแล้วไอ้หนุ่ม
เปิดประตู
เปิดประตูนี่แหละมันอยู่นี่เว้ยอยู่เคาน์เตอร์ห้องครัวเว้ย ต้องกระโดดไปดูอะถึงจะเห็นอะ แล้ว map อย่างใหญ่ อันนี้อันนี้เราอันนี้เราไม้นี่เปล่าวะ เรามาขโมยคืนจากคนที่เราขายเปล่าวะ
เออว่าน่ะ
ใช่ปะ
ไม่สะสมของน่ะ
เออ
คนจนเหรอ
รวยรวยเกิน
ขโมยมาแล้วอีกทีหนึ่งไอ้เหี้ย
<laughs> เอามาขายแล้วก็ขโมยกลับมาอีกที
แล้วเราก็เอาไปขายธนาคารเนี่ยแหละว่า
<laughs> คือไม่เสียอะไรเลยไหม <laughs> ไม่ไม่ไม่ยอมเสียอะไรเลย
แล้วไม่ขายพิพิธภัณฑ์นะ
<laughs> ไม่ยอมแลกไม่ยอมแลก แล้วก็ไปคืนพิพิธภัณฑ์พิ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 ธภัณฑ์เหมือนเดิมเปล่าวะ
ไอ้เหี้ยว่า
ใช่ปะ
ขโมยต่อก็วนลงแล้ว
ก็คือเราได้เงินฟรีว่างั้นเถอะ
แล้วเราจับมาไอ้เหี้ย
ไอ้นั่นมันจ้างเราฟรีไง
ไม่ใช่คือไปขายเขาเขาถามว่าเอารูปมาจากไหนอะ
ก็ไป <laughs> เจอหล่นข้างทาง ไหนก็ยัดเงินมันก็ได้ บอกว่า
ผมสี่ตัวนะ
บอกว่าบอกว่าผู้ร้ายเอาทิ้งไว้กลางทาง
ไปดับไปดับ
ไอโล
หนึ่งนาทีหนึ่งนาที
แนนโลแนนโล ไอ้ไอ้บอดี้ทำอะไรเนี่ย Yeah following เฮ้ย
เฮ้ยไฟดับอีกแล้วเฮ้ย
อะไรเนี่ยมองอะไรวะเนี่ย ม็อบ
ไฟดับไฟดับไปแล้ว
ม็อบ ไม่เอาเอาตัวนี้ดีกว่าม็อบ
ไฟดับไฟดับ
ม็อบ นี่นี่เอาตายเลยเหรอวะ ตีเล่นซะหน่อย เอ้ย warp ด้วยไอตัวนี้ warp ด้วย มี skill มุไอ้นี่ด้วย warp หลบ ปังเงี้ยวปังเงี้ยว
นี่หอ หอเต็มหอหอเต็มหอ
ปังโอ้โหเจ็บเจ็บอยู่ ทำไมทำอะไรกันตรงนี้ทำทำอะไรกันทำอะไรกันวัยรุ่นฮะหลังสี่ทุ่มเขาห้ามออกนอกบ้านไอ้หนุ่มโอ้ย ขอโทษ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 เฮ้ย เกาะแตกเกาะแตก
สิบวิสิบวิ
เอ้ยเดี๋ยวขึ้นไปหา ขึ้นทางไหนวะเนี่ย
กูไม่ให้เราหนีแล้วแหละได้ได้ได้ไฟแล้ว
ขึ้นทางไหนวะเนี่ย นี่ขอฟันทีเถอะ escape escape วิ่งวิ่งวิ่งขึ้นมาข้างบน บนแล้ว นี่ทีเดียว ทีเดียว ทีเดียวเออทีเดียวจริงว่ะต้องกดค้างอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยหมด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 แม็กหมดแม็กหมดแม็กมันยิงกูหมดแม็กเลยโอ้ย
ไหนกูกูอยู่ข้างบนดาดฟ้าคนเดียวแหละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนมาเพื่อน หนีไปไหนอะหนีข้างล่างดิหนีข้างล่าง
อืม ก็บอกว่าข้างบนนะ
ลงไหนวะลงไหนวะ ก็นึกว่าหนีทางเดิมไง เฮ้ยมีฮอมารับว่ะ Come on อุ้ย
ไม่โพสอีก
อิ่มอิ่ม ได้กี่บาทเนี่ยคุ้มไหมเนี่ย
เก้าหมื่น
โอ้โหไม่ถึงแสนด้วย เออ เสี่ยงชีวิต สเตลไว้ผ่านด้วย เอ้ยในหน้ากาก คลายเบบี้
โอ้ยห้าร้อยวิน ขาย
คลายเบบี้